คั้นส้มผักคั้นส้มผักผักดอง ผักกาดผักกะหล่ำมั้ยผักกะหล่ำกับผักบัว
อืม ผักกะหล่ำกับผักบัว
คั้นเอง นี่ คั้นไว้แล้วสิเอาจาก อุบลไปกินระยองจ้ะ ใส่กล่องไปกินให้แม่เป็นคั้นให้
อร่อยมากนะคะ
สูตรสูตรเคล็ดลับ สูตรเคล็ดลับของยาย <laughs> นี่ สูตรผักดอง เบิ่งหน้าหน้าตาคนเฮ็ด นี่ <laughs> เฮ็ดผักดองไปกิน คั้นไปเอาน้ำมันออกจนหมดบ่แม่
เอาล้างออกแล้วล่ะ นี่น้ำที่เอาแล้วล้างออกแล้ว
ล้างออก อ๋ออ๋อคั้นจนมันอ่อนแล้วตากจนมันนี่แล้ว
ข้าวอ่อนแล้วล้างน้ำแล้วก็มาลงใส่เห็ดนี่ที่เอาแล้วนี่
อืม เราก็เอาใส่น้ำเข้ามานำบ่
ใส่เข้ามาใส่ละตอนเย็นนี่นะเขามาใส่
อ๋อ
นี่มันมอนมือล่ะเอาได้แล้วนี่มอนมือ
อืม บ่เกินสองคืนได้กิน
คืนเดียว
คืนเดียวก็ก็เปรี้ยวแล้ว
ธรรมชาติ
นี่ เออแล้วเราก็สิ กินกับ ปลาป่นแม่น
ต้น อร่อยดี
ต้มปลาป่นกินบาน ปลาดุกในโกดังเราก็มี
พอแล้ว
นี่เรียบร้อย
มันมอนเลย
รอ
ก็มอนมือกินได้
เออแล้วก็ใส่กล่องเก็บไว้แล้วก็ใส่น้ำเข้ามายามมื้อแลง
อ่า อ่า เดี๋ยวมื้ออื่นเข้าไปหอระยองกินได้เด้อ
เออเที่ยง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 น่าสิเปรี้ยวพอดีโอเค นี่
พอดี
พอดีเรียบร้อยจ้าเตรียมใส่กล่องของเฮา ผักดองผักดอง คั้นใส่คุเลยล่ะบ่ต้องหยังมากมาย
มันบ่หลายถ้าหลายก็ใส่กะละมังใหญ่
อืม เออ บ่เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่ก็ได้กินหลายเติบแล้วนะ
อันนี้พอแล้ว
อืมนี่ก็อิ่มแล้วจ้า
น้ำประมาณใช่ ไม่ใส่กล้องจะน้ำเข้ามาจากแดงเนาะ
เนาะโอเคจ้ะ
แดงแสบน้ำเข้ามามันนัว
อืมเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งให้กินตอนมันเป็นแล้วอีกที่หนึ่ง